น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
สวยแล้วจ้า สาวแล้วจ้า เขาด้วยนะ อย่าช้ารีบมาจองตัว
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
มัวรีรอทำไมเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะพี่
น้องฟ้าตะวันครับ
ทำเราเราดีๆเป็นโอกาสดีรีบเสียกลัวผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจนั้นชัวร์รักน้องไม่ต้องปวดหัวขอเพียงตัวอย่ามัวมัวเมา สาวแล้วจ้า สวยแล้วจ้าขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาติดตาม ทำเป็นตีตราจองรีบเป็นเจ้าของน้องเสียไวๆทำมองมองไม่ไม้เจอของถูกใจอย่าไปมองข้ามรีบไว้หนุ่มใดจะสอนและอยากจนเช้าเช้าเย็นเช้าไม่ยื้อไม่ยื้อไม่เอาพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉัน สาวแล้วจ้าสวยแล้วจ้าขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาคุยกัน ทำเป็นมัวบางใบมัวเอาแต่อายให้ใครเขาช่วย รอบุญนำอำนวยดวงฟุกถูกหวยร่ำรวยเรื่อยนั้นรักจริงทุกสิ่งไม่เอาคำเช้าให้เรารักกัน รักเขาอย่าเฝ้าแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอ สาวแล้วจ้า สวยแล้วจ้า ขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาสู่ขอ
ค่ำคืนนี้ เนตรชนกรับบทบาทเป็น ปาหนัน
ทำเป็นบัวบางใบมัวเอาแต่อายให้ใครเขาช่วย รอบุญนำอำนวยดวงฟุกถูกหวยร่ำรวยเรื่อยนั้นรักจริงทุกสิ่งไม่เอาคำเช้าให้เรารักกัน รักเขาอย่าเฝ้าแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอ ส เอาแล้วจ้า สวยแล้วจ้า ขาวหรือยัง อย่าช้ารีบมาสู่ขอ ตายแล้ว คุณ คุณแม่ เดี๋ยว
มึงไม่ห้ามสักทีกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ผีแขกเข้าสิงเลยคุณแม่ คุณแม่เต้นสวย
เต้นมันค้างลูกเต้นมันค้าง
คุณแม่เต้นสวยมากเลยค่ะ
โอ้ยคุณลูกปานันค่ะ
โอ้ยคุณแม่ เดี๋ยวคุณลูกขอ
ลูกสาว
คุณแม่คะ
ไม่บอกก็รู้สวยเหมือนใคร
หนูปานินสวัสดีค่ะ
ใครแม่มึง
ขอบคุณแม่
อิสระดูสภาพตัวเองมั่งเป็นลูกได้ยังไงฮะ
กูสวยสู้แม่ไม่ได้หรอ
เฮ้ย นุ่นลูกกูนุ่นงามอัดละแอดแลดนุ่น
ค่ะ แต่ไม่ยอมเลยนะว่าแกเต้นเต้นสะบัดเลยนะ
แน่นอนแม่ลูกมันต้องเหมือนกัน
ไม่น่าล่ะ
เออ ยิ้มเข้าลูกยิ้มเข้าเออ ตอนเย็นก็ไม่มาถ่ายเนาะ
ใจเย็น
เรียกลิเกอยู่
เออ เขาชอบเขาน่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาเลยลูกเอาเลยลูกอ้าวไอ้หนูไอ้หนู
คุณแม่
ไอ้หนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวแม่ปาหนัน
ตายตาย ค่ะคุณแม่
แต่งตัวสวยเหลือเกินนะลูกวันนี้ฮะ
ปาหนันนะเป็นถึงลูกสาวคุณแม่เนี่ยเป็นถึงคุณหญิงหนอกเพียงนองหน่อยอุ้ยใครก็รู้จักแหมคุณแม่คะ
ค่ะคุณลูก
แล้วลูกสาวคุณแม่จะแต่งตัวธรรมดาแบบโนเนมได้ยังไงล่ะคะ ใช่แล้วใช่แล้ว
สุดยอดเลยค่ะคุณลูกค่ะ
คุณแม่คะ
ค่ะลูก
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าปาหนันลูกสาวของคุณแม่คนนี้ จะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวังเลย เพราะว่าเวลาที่ปาหนันนะนะอยากจะมีคู่ครองกับเขาสักคน พวกตลาดล่างแต่ปาหนันไม่มองแน่นอน พวกผู้ชายพายเรือทั้งหลายนะคุณแม่ ปาหนันจะไม่ชะม ชะไม้ตามแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าแฟนของปาหนันจะต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ จะต้องมีดาวประดับบ่า คุณแม่คะ
ค่ะลูก
บอกไว้เลยนะคะว่าลูกสาวของคุณแม่คนนี้เนี่ยจะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวังเด็ดขาด
แม่เชื่อใจค่ะลูกขาถ้าต่อให้ลูกจะมองคนอื่นก็มองไม่ได้หรอกเพราะไอ้หน้าน้อยมันหวงอยู่ จริงไหมคะคุณลูก
คุณแม่
ไปไหมคุณลูกเป็นไรคะ
ลูกเสียอาการค่ะคุณแม่
ลูกเป็นไรนะลูกนะ
คุณแม่คะ
อย่าพูดลูกชี
หนูไม่สงสัยเลยว่าปาหนันตอแหลติดใคร หนูชมคุณแม่นะ
ชมกูนะชม ดีนะกูโง่ไม่งั้นรู้ว่ามันด่าแล้ว
ตอแหลได้แม่ชัดๆ
เฮ้ยมึงก็พอตัวเหมือนกันละเวร ว่ากู
ไหนไหนไหน คุณแม่คะ สาวๆลืมเล็บหรือเปล่าคะ
สารแหน่สอดจริงๆเลย
คุณแม่คะ
ว่าไงคะคุณลูกคะ
คุณแม่น่ะไม่ต้องมาห่วงปาหนันหรอกค่ะ
ทำไมคะ
คุณแม่น่ะเอาเวลาน่ะไปห่วงลูกสาวคนโตของคุณแม่เถอะ
คุณลูกคุณลูกปนันพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะคุณลูกคะ
มันก็หมายความว่า ลูกสาวคนโตคนสวยของคุณแม่เนี่ยตอนนี้ทำเรื่องงามหน้าแล้วค่ะคุณแม่
ทำไมคะ ทำไมทำอะไร
คุณแม่น่ะมัวแต่อยู่บ้านเล่นไพ่เข้าบ่อน รู้หรือเปล่าคะว่าลูกสาวคนโตของคุณแม่เนี่ย ป่านนี้ไปพอดรักพอดรักกับใครไปรักกับใครไม่รักไปรักไอ้พวก เด็กพยศค่ะคุณแม่ ตายแล้ว อับอายอับอาย
ไปไปไป
คุณแม่คะ
ปนันพูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงค่ะตอนนี้นางว่า
ความตอแหล
กำลังท้องเลย
มาขัดความตอแหลทำไมคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้รางวัลถ่ายรูปก็ยังดีวะ
คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่ยังไม่รู้ คุณแม่ฟังปาหนันชัดๆว่าตอนนี้พี่วาสนาเนี่ยแอบรักใคร่ชอบพอกับไอ้บุญนำเด็กวัดค่ะคุณแม่
ไอ้คุณนำเหลือเหรอ
ใช่ค่ะใช่เลยสิคะ
ดีเลยไอ้ตอนหนังงั้นวันนี้ไปเจอกันไปไป
เดี๋ยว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 คุณแม่คะ
ทำไมลูก
คือว่าปาหนันไปไม่ได้ค่ะ
ทำไมไปไม่ได้คะ
ปาหนันได้นัดไลน์บอกเพื่อนไปแล้วว่าวันนี้เจอกันที่เดิมช็อปชาแนล
ชอบฉันแล้ว
วันนี้จะไปดูน้ำหอมนะคุณแม่
โอเคค่ะลูก
โชคดีนะคะ
ค่ะลูกค่ะ
ไปดูเลยค่ะ ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ ยแม่นางวาสนาไอ้คุณนำเล่นกับ ไม่เล่นมาเล่นกับกูคุณจริงหน่อยจริงมันเลยวันนี้มึงกับกูนี่เห็นดีกันแน่
ท่านผู้ชมครับฉากนี้ พบกับพระเอกและนางเอกอีกสักครู่ครับ